สวัสดีครับทุกคนขอยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ พบกับผมบอยนะคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาแชร์ในเรื่องของ เออการวาง stop loss นะครับ แล้วก็การหาจุด take profit เนาะเบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่นะ ให้เราเข้าใจคอนเซปต์กันแบบง่ายๆก่อนนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะ ผมก็ ขออนุญาตนะ แชร์ตัวอย่างออเดอร์ที่ผมก็เทรดอยู่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ผม sell ไอตัว เงินปอนด์เทียบกับดอลลาร์นะครับผม หรือว่า จี ยู เนาะ ผมเลือก sell นะครับ ซึ่ง อ่า เดี๋ยวเราก็มาว่าอีกทีนะว่าเหตุผลเข้าเล่นเพราะอะไรนะครับ แต่ว่าผมอยากให้คนเห็นภาพก่อนนะว่า ในทุกครั้งที่เราเล่นเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีจุด stop loss สำหรับการเทรดเสมอ นะครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดที่ เป็นเงินมากหรือเงินน้อยต้องมี stop loss ทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวผมคือผมจะใช้ ทุกๆการเทรดเลยนะครับ ทุกการเทรดจะต้องมีจุด stop loss แล้วจุด stop loss เนี่ยเราจะวางนะครับ ในจุดที่เราคิดว่ามันผิดทางนะ มันผิดทาง มันผิดทางตรงไหนล่ะ ก็ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยนะครับ ออเดอร์เนี้ยในการเทรดของผมเนี่ย ผมขออนุญาตนะครับ ตีเส้นให้ดูแบบคร่าวๆนะว่าผม วิเคราะห์ยังไงนะครับ ก็คือกราฟเนี่ยนะครับ มันเนี่ยมี trend line นะครับที่เป็นขาลงเนี่ยประคองกราฟอยู่ใช่ไหมอ่าคอยกดกราฟเอาไว้นะครับ แล้วราคาเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นมาเนาะ ขึ้นมาโซนนี้นะครับ ซึ่งผมก็มองว่าน่าจะมีการพักตัวนะมีโอกาสที่ราคาจะทิ้งตัวลงไปนะครับ พักตัวหรือว่า ไม่แน่นะ ชุดนี้อาจจะเป็นการพักตัวแล้วก็ทำ pattern เพื่อลงต่อเลยนะครับ ผมก็เลยเข้าเทรดไปนะ เข้าเทรดตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเมื่อผมเข้าไปตรงนี้ สิ่งที่ผมจะต้องทำอันดับแรกก็คือ ผมก็จะต้อง ดูก่อนว่าอ่ะถ้าเล่นผมต้องเล่นเท่าไหร่อ่ะเล่นเท่าไหร่นะครับคำนี้คำว่าเล่นเท่าไหร่คือ lot size ที่เราจะเล่นเนี่ยมันขนาดเท่าไหร่อ่ะ แล้วไอ้ขนาด lot size ที่เราเล่นเนี่ยนะครับ มันจะต้องมาคำนวณนะร่วมกับ เงินที่เรารับได้นะเงินที่เราจะเสียเนี่ยถ้าเราเสียเรารับได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้มันต้องคำนวณร่วมกันเนาะถ้าเรา วางแผนไว้ว่าเออนะเราจะเสียนะครับ วางแผนไว้สมมุติว่า ผมบอกว่าถ้ากราฟเนี่ยนะมันขึ้นมาถึงประมาณตรงนี้ ผมจะ ผมจะยอมนะ stop loss นะครับ cut order นี้ออกนะผมก็ต้องมาคำนวณนะว่าการที่ผมเทรดเนี่ยนะครับ ผมต้อง วางแผนไว้ว่าเฮ้ย ผมจะต้องเสียเงินเพียงแค่เท่านี้เท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ถ้าผมแพ้ใช่ไหมผมจะเสียเงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญโดยประมาณนะ หนึ่งพันแปดร้อย กว่านะครับ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าเหรียญนะ อันนี้ก็คือแผนที่ผมวางไว้ว่าอ่ะถ้าผมแพ้ผมจะเสียเท่านี้นะ แล้วถ้าผมชนะผมจะได้เท่าไหร่ อันนี้ก็คือมันจะไปพูดถึงการ take profit แหละนะครับ มันจะพูดถึงการ take profit แหละ แต่ว่าอันนี้ให้เราเข้าใจคอนเซปต์ของไอตัว stop loss ก่อนเนาะ โอเคนะครับ stop loss ก็คือประมาณนี้นะครับ เพราะว่าการเทรดของเราเนี่ยเราไม่รู้หรอกนะครับว่าผลลัพธ์ออกมามันจะเป็นยังไงนะครับ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะชนะหรือจะแพ้ ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้อง อ่าจำกัดนะครับจำกัดไอตัว maximum loss นะเงินที่เราจะเสียนะครับ สูงสุดเราจะเสียได้เท่าไหร่ในการเทรดออเดอร์นี้นะถ้าเราคำนวณตรงนี้ไว้นะครับ การเทรดของเราเนี่ย มันจะลดนะในเรื่องความกลัวมาเยอะมาก เพราะเราจะรู้เลยว่าเออถ้าแพ้จะเสียเท่าไหร่ นะโอเคนะครับดังนั้นตรงนี้สำคัญมากโอเคเนาะเมื่อเราเทรดนะถัดมาคือ เราเทรดแล้วมันถูกทางนะเมื่อมันถูกทางคือกราฟมันเริ่มลงแล้วอ่ะเมื่อมันเริ่มลงแบบนี้ สิ่งที่ผมมักจะทำเสมอก็คือ ถ้าผมเห็น pattern ว่าเอ้ยตรงเนี้ยยังไงก็ตามมันต้องไม่กลับขึ้นมา ที่จุดเข้าของผมแล้วก็คือที่ทุนเนี่ยที่ผมเข้าไปเนี่ย กราฟมันห้าม นะครับ กลับขึ้นมาแล้ว ถ้ามันกลับขึ้นมาแสดงว่ามันผิดแผนอ่าหมายความว่าไง ผมก็ทำการขยับไอตัวเส้น stop loss ตรงนี้มาที่บริเวณออเดอร์ของผมได้เห็นไหมอ่าให้มันต่ำกว่าออเดอร์ของผมหมายความว่าถ้ามันราคามันลงมานะครับ ผมก็ยังมีกำไรอ่าผมก็คือ ผมคือพูดง่ายๆมันจะไม่ขาดทุนแล้วแล้วก็มีกำไรติดมือมานิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วตรงเนี้ยมันจะทำให้การถือของเราเนี่ยไม่ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากแล้ว เพราะว่า ความเสี่ยงของการเสียตังค์ตรงนี้เป็นศูนย์ไปแล้วใช่ไหมเราไม่เสียตังค์แล้ว เพราะว่าเราขยับ stop loss มาตรงนี้แล้วนะครับอ่าอันนี้ก็คือ ตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับในเรื่องของ stop loss นะโอเคนะครับ การใช้ stop loss ผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นก็วางแผนนะเรื่องของตัวเงินให้ดีนะว่าเสียได้เท่าไหร่ lot size ที่เล่นต้องเล่นหลอตเท่าไหร่นะครับ แล้วเมื่อมันถูกทางเราก็ทำการขยับ stop loss มาดักหน้าออเดอร์ไว้นะครับ จะได้ไม่เสียเงินทุนเนาะอ่ะอันนี้คือคอนเซ็ปต์นะ ถัดมาคือ take profit นะครับ เราจะ take profit ที่ตรงไหน อันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมขออนุญาตใช้ trading view ในการพูดนำเสนอนะครับ จะได้เห็นภาพมากขึ้นเนาะอ่ะ โอเคนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือที่ผมมองไว้เนาะ ก็มองไว้แค่นี้เลยนะครับ เนี่ย การเทรดนะจริง ๆ มันก็ เรื่องของการหาจุดเข้าเทรดเนี่ย ผมคิดว่า เอ่อมันมีความเรียบง่ายของมันอยู่นะครับ แต่ความยากของมันอยู่ที่ เอ่อกระบวนการต่างๆนะครับ ที่เราวางแผนนะ การตัดสินใจของเราเป็นยังไงครับไอ้พวกนี้นะอารมณ์ความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยครับ มันเป็นเอ่อ สิ่งเร้าเนาะหรือว่าปัจจัยที่มันจะมาเสริมนะครับ ให้การเทรดของเราเนี่ยมันอาจจะมีประสิทธิภาพที่มันเหวี่ยงนะ อย่างเช่น ถ้าเรามี อารมณ์ความรู้สึกที่มันแบบ ไม่เหมาะสมต่อการเทรดเนี่ยนะครับ มันจะมีปัญหาได้นะ หรือว่าบางครั้งเราเทรดไปแล้วเราหัวร้อนนะ เรา เอ่อ ไปแบบไปทำอะไรมาก็ไม่รู้แล้วหัวเสียแล้วก็มาละเลงกับกราฟแบบนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้เราต้องแยกแยะให้ออกเนาะ การเทรดเนี่ยนะครับ มันมันสำคัญมากจริงๆนะ มันไม่ใช่ว่าเรามานั่งเล่นสนุกสนานนะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้เนาะ อ่ะ ถัดมา ผมเนี่ยจะพูดถึงไอตัว take profit ใช่ไหม การ take profit เนี่ย นะครับ ผมเนี่ยมี การวาง take profit ยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะ การวาง take profit เนี่ย ผม จะ ให้น้ำหนักกับจุดเข้าของผมเป็นสำคัญนะ จุดเข้าของผมเนี่ยอยู่ตรงไหน ผมก็จะวางจุด take profit ที่มันไม่ได้เวอร์เกินไปก่อน อ่ะ เราจะต้องมองไล่ไปทีละ step นะครับ อย่างเช่น กราฟที่เป็นแนวโน้มขาลงเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นขาลงจริงๆ pattern ของการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับ มันก็น่าจะลงใช่ไหมมันก็น่าจะลง อ่ะ เราจะมีมุมมองแบบนี้นะครับ เราจะมองว่า เออ เดี๋ยวกราฟมันจะลงไป ใช่ไหมครับ เดี๋ยวกราฟมันจะลงไป แต่ในความเป็นจริงคือมันอาจจะไม่ลงก็ได้ใช่ไหม เราก็เลยต้องมี stop loss แต่ว่าตรงนี้มามองเรื่องของ take profit ก็คือ take profit เนี่ยจะมองเมื่อเราเทรดแล้วถูกทางนะ อ่า เมื่อเราเทรดแล้วถูกทางเนี่ย เราจะคิดถึง take profit แล้วว่า เฮ้ย take profit ตรงไหนดี อ่า การ take profit ของผมนะครับ ผมก็จะมองเป็น pattern แบบง่ายๆเลยนะครับ อ่า เรามาดู pattern การ take profit ก่อนเนาะ ภาพในหัวของเราเนี่ย เราจะต้องมีภาพของ sideway ไว้ในหัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ อ่า การ take profit เนี่ย ยกตัวอย่างถ้าสมมุติว่าผมนะครับเล่น sell โซนบน buy โซนล่าง อ่ะ ถ้าเราเห็น pattern นี้อยู่ในหัว เราจะทำไงครับ เราก็จะทำการอะไร ถ้าเรา sell ด้านบน เราก็จะ take profit ออกด้านล่างใช่ไหม อ่ะ เรา sell ไปกราฟมันวิ่งลงไปนะครับ ถ้ามันเป็น pattern แบบนี้ เราจำเป็นที่จะต้อง take profit ออกออกก่อน เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าเรารู้ว่าเออเดี๋ยวมันจะขึ้น มันจะขึ้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมถ้าเราถ้าเรามีภาพตรงนี้อยู่ในหัวเนี่ยนะครับ มันสามารถเอาไว้เล่นรอบได้ แต่ว่า ความยากของมันก็มีอยู่ ก็คือเราอาจจะมีความรู้สึกที่คิดว่า เฮ้ย เฮ้ย มัน มันไม่ติดแล้ว มันเดี๋ยวมันต้องลงต่อ เดี๋ยวมันต้องลงต่อใช่ไหม เราอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ความเป็นจริงคือผมอยากให้ วกกลับมาที่ ทฤษฎีก่อนเนาะ ให้เราเข้าใจ concept ก่อนนะครับ อ่า ถ้าเรา sell ตรงนี้ เราก็ take profit ออก เมื่อ take profit profit <laughs> พูดผิดลิ้นเริ่มพันแล้วนะครับ take take profit ออกปุ๊บ เราอาจจะเปลี่ยนหน้าเล่นจากหน้า sell เป็นหน้า buy ใช่ไหมอ่า เรา sell เปลี่ยนมาเล่น buy buy เพื่ออะไร เพื่อเก็บนะครับกำไรด้านบนใช่ไหม เราวางแผนถ้ากราฟมันวิ่งไปด้านบน อ่า เราก็ได้ตังค์ใช่ไหมครับ อ่า เราก็เล่นบนแบบนี้นะครับ ดังนั้นเมื่อเราเห็นไอตัว concept ตรงนี้ครับ เราจะพบว่า ถ้าเรามีกรอบราคาในการเล่น เราจะรู้ว่าเราควรจะเก็บกำไรตรงไหน ใช่ไหม อ่า เราควรจะเก็บกำไรตรงไหน และเช่นเดียวกันครับ ตรงนี้ อ่า ตรงเนี้ยผมก็ต้องหากรอบการเล่นให้เจอใช่ไหม ผมก็ต้องหากรอบการเล่นให้เจอก่อนว่า เฮ้ย ถ้าผมเล่นตรงเนี้ย อ่า ผมเล่นตรงนี้ ผมควรจะเก็บกำไรตรงไหน อ่า ผมก็ต้องดูกรอบแล้วว่าการเคลื่อนที่ของมันนะครับ มีกรอบราคาอยู่ตรงไหนบ้าง อ่ะ ผมก็จะเห็นเป็นกรอบนี้ก่อน อ่ะ ผมจะเห็นเป็นกรอบนี้ก่อน หมายความว่าไง ตรงนี้ ตรงนี้คือโซนที่ผมควรจะมองเป็นระยะ take profit นะครับ เป็นแนวแรก ใช่ไหมอ่า ตรงนี้ อ่า เปลี่ยนสีแล้วกัน สีเขียวเนาะ เออ สีฟ้าก็ได้ อ่า สีฟ้านะครับ เพื่อมองดูเป็นโซนที่เราเอาไปใช้ take profit ใช่ไหมว่า เออ ถ้ากราฟเนี่ยนะ มันลงมาถึงตรงเนี้ย มันจะเป็นแนวที่เราสามารถเก็บกำไรได้ใช่ไหมครับ อ่า แล้วเราก็วางแผนไว้ แล้วก็เขียนไว้นะครับ take profit โซนที่หนึ่งนะครับ อ่า นี่เป็นโซนที่หนึ่ง เราจะมองว่าถ้ากราฟมันลงมาถึงตรงเนี้ย แล้วมันเริ่มมีแรงซื้อเข้ามา เราสามารถเก็บกำไรได้นะครับ เก็บกำไรเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับแผนของเรานะ อย่างเช่น เราเล่นมา เรา sell มาใช่ไหมอ่า ตรงนี้ อ่า ผม sell มานะครับ ผม sell มา ยี่สิบหลอตอ่า ผมอาจจะวางแผน take profit แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้อง take ออกหมดก็ได้นะ เราอาจจะออกแค่ครึ่งนึง หรือว่าออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไร อันนี้คือขึ้นอยู่กับการวางแผนของเรานะ อย่างเช่น ถ้าผมมองว่า เอ่อ โซนเนี้ยนะ มัน มันยังไม่น่าเก็บกำไรทั้งหมด เพราะว่าเราจะลุ้นอะไร เราดู เราดูกราฟแล้วเราเห็นว่า เฮ้ย ทรงของกราฟเนี่ยมันเป็นแนวโน้มขาลง ถ้ามันลงจริงๆเนี่ย มันสามารถลงไปได้ลึกมากๆ เพราะว่าถ้าเป็นเทรนขาลงมันสามารถอะไรครับ ลงไปทำ low ที่ต่ำลงได้ อ่ะ ถ้าเรามีมุมมองแบบนี้ เราก็สามารถมองโซน take profit ถัดไปได้ อ่ะ เราก็มองโซนถัดไปครับ จะไปโซนไหนก็ไล่หาแนวรับก็ได้ หรือว่า เนี่ยแบบผมเนี่ย อ่ะ เอาแบบง่ายสุดเลย เอาดูจากทรงของกราฟตรงนี้นะ เราก็จะเห็นกราฟเป็น pattern แบบนี้ใช่ไหมครับ อ่า เป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ผมก็เลย อ่ะ โอเค งั้นก็โซนที่สองเอาประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ mark ไว้ครับ อ่า เป็นโซน take profit สอง ใช่ไหม แล้วก็ด้านล่างก็เป็นโซนที่สามนะครับ อ่า โซนที่สามเนี่ย เราก็เลือกได้เลยครับว่าจะไป take profit ที่ตรงไหนนะ อ่า อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ ถ้าเรารู้แบบนี้ปุ๊บ เราจะสามารถเอามาวางแผนได้เลยว่า โอเค ในชุดการเล่นนะครับ ในชุดการเล่นของเราเนี่ย ถ้าเราเล่น sell ใช่ไหม stop loss อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ อ่ะ เนี่ยผม stop loss ตรงนี้ แล้วเราลองเช็คดูว่า อ่ะ ถ้าเรา take profit ในโซนที่หนึ่ง เราจะได้ตังค์เท่าไหร่ อ่ะ ถ้าเทียบความคุ้มค่านะครับ อาร์ อาร์ สามเท่า ความเสี่ยง หนึ่ง ผลตอบแทน สาม ถือว่า เออ ใช้ได้ ก็เทรดได้แหละใช่ไหม ถ้าเราไม่ take ตรงนี้ เราไป take โซนที่สอง เราจะได้กำไรเท่าไหร่ อ่ะ ก็จะได้ประมาณ เจ็ดจุดแปด เท่านะครับ หรือถ้าไม่ take อีก ไปโซนล่างเลยนะครับ ก็ สิบสาม นะ อ่ะ อันนี้ก็คือ ตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับว่าการเทรดนะคร่าวๆนะครับ เรามีมุมมองในการดูนะครับ take profit ยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้อ่ะโอเคเนาะมันก็ไม่ได้ยากนะครับ ไม่ได้ยากเกินความสามารถเรานะ ขอเพียงแค่เรามองเห็นไอตัว pattern นะครับ ของกราฟก่อนนะเราต้องคือมันมันเริ่มจากความเข้าใจของเรานะครับ มันเริ่มจากความเข้าใจแล้วก็เราก็แค่มาวางให้มันเป็นแบบแผนนะครับ มีขั้นตอนนะ แล้วอะไรมันก็จะง่ายครับยกตัวอย่างเช่นตรงเนี้ย ผมมองว่าโอเค ผมมีโซน take profit ทั้งสามโซนแบบนี้ ถามว่าอ่ะถ้ากราฟมันลงไปจริงๆ ผมจะออกโซนไหนอ่ะถ้าเรามองตามความรู้สึกของเราเราก็อยากจะได้กำไรมากที่สุดใช่ไหมเราก็อยากจะได้กำไรมากที่สุด ดังนั้นเราก็อยากให้มันลงไปด้านล่างนู่นเลยใช่ไหมครับ แต่ความเป็นจริงคือมันอาจจะไม่ถึงไงมันอาจจะถึงแค่โซนที่หนึ่งแล้วก็ดีดกลับเลยก็ได้ใช่ไหมโซนที่หนึ่งดีดกลับ แล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ เราต้องมีอะไรครับ มีเงื่อนไขที่เพิ่มเข้ามา อ่า เพิ่มเข้ามาคือถ้ากราฟมันลงมาถึงไอโซน take profit ที่หนึ่ง take profit ที่สอง take profit ที่สามเนี่ย มันควรจะมีสัญญาณอะไรที่เข้ามาบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดแบบนี้เราควรจะเก็บกำไรก่อนนะ อ่ะ อันนี้ อันนี้คือให้เราเห็นขั้นตอนนะครับในการวางแผนนะ ในหัวของเราเราควรจะคิดแบบนี้ไว้ ยกตัวอย่างเช่น ผมก็จะวางแผนไว้เลยว่า โอเค ถ้ากราฟนะ มันลงมาจริง อ่ะ มันลงมาจริง ผมจะรอดูว่าสัญญาณของแท่งเทียนมันเป็นไง pattern การวิ่งลงมันเป็นไง ถ้าวิ่งลงด้วยความรุนแรงเลย คือลงมาเป็นแท่งแดงใหญ่ๆเลยนะ ถ้ามันลงมาแดงใหญ่ๆเลย ผมจะไม่ไม่รีบเก็บกำไร ผมอาจจะคิดถือถือต่อดีกว่า เพราะว่าเออถ้ามันลงแรงแล้วยิ่งทะลุลงไปเลยแบบเนี้ย ผมไม่จำเป็นต้องเก็บเลยใช่ไหมเพราะผมรู้ว่าเฮ้ยมันลงแรงเว้ย มันลงแรงเราเราปล่อยกราฟปล่อยดีกว่า คือปล่อย run ต่อนะครับ run กำไรต่อไม่ต้องรีบเก็บนะ แต่กลับกันคือ ถ้ากราฟลงมาลงมาลงมาแล้วก็เริ่มมีแรงซื้อนะครับ เข้ามาบริเวณโซนนี้ แรงซื้อเริ่มเข้า แรงซื้อเริ่มเข้า เริ่มมีแท่งเทียนที่บอกว่าเอออาจจะเป็นสัญญาณกลับตัวได้ เราก็ต้องทำการเก็บกำไรใช่ไหมครับ เนี่ยมันก็แค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็คือการตั้งเงื่อนไขไว้ แล้วถึงเวลา action ครับ หลังจากนั้นก็คือ คือเราวางแผนไว้ทั้งหมดแหละ ที่เหลือคือทำครับ เนี่ย ดังนั้นกระบวนการเทรดนะครับ ถ้าเรามีแบบแผน แล้วที่เหลือมันคือการใช้วินัยครับ วินัยในการทำมันนะเราก็โฟกัสบนบนโซนการเทรดของเราเลย แล้วไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องอื่นเลยครับ เราคิดว่าบนแผนของเราที่เราวางแผนไว้เนี่ย มันเป็นยังไง แล้วก็ action ตามหน้างานอย่างนั้นเลยนะครับ อ่า เราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรแล้ว แล้วก็ สุดท้ายผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง มันมีปัญหาอะไร เราก็ปรับปรุงมันไปครับ พัฒนามันไปใช่ไหมให้มันดีขึ้นให้มันดีขึ้น แค่นั้นเองนะครับผมโอเคเนาะคอนเซปต์คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นจากการหาจุด stop loss ใช่ไหมวางก่อนว่าเงินที่เราจะเสียเท่าไหร่ lot size ที่เราจะเล่นเท่าไหร่ แล้วเมื่อกราฟวิ่งถูกทางทำอะไรครับ ขยับ เอส แอล มากันหน้าออเดอร์ไว้ใช่ไหมเนี่ยนะครับ ขยับจากสมมุติว่าเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูเนาะเราเทรดปุ๊บเราเข้าออเดอร์เราวาง stop loss ใช่ไหมอ่า สมมุติว่าตรงนี้เป็น stop loss ผมนะอ่า stop loss อ่าผมวาง stop loss ไว้ใช่ไหมแล้วถ้ากราฟมันวิ่งถูกทาง ผมก็แค่ขยับ stop loss มากันหน้าออเดอร์ของผมใช่ไหมครับ แล้วถ้ากราฟมันวิ่งลงไป ผมก็วางแผนในเรื่องของการ take profit ใช่ไหมเมื่อ take profit เราก็ได้ตังค์เราก็จบครับบนกระบวนการเทรดก็จะประมาณนี้เนาะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาแชร์ให้เห็นภาพเนาะในเรื่องของเอ่อการวางนะครับ stop loss แล้วก็ take profit นะว่าเรามีมุมมองยังไงนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะช่วยนะครับให้พี่ๆเพื่อนเนี่ยนะครับเห็นภาพสำหรับการเทรดได้มากยิ่งขึ้นนะว่า หนึ่ง การเทรดนะครับ เรามีการวางแผนยังไงนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ